ทักษิณ โชว์กึ๋นแก้โควิด ชี้ป้องกันดีกว่าควบคุม แนะต้องให้เศรษฐกิจเปิด คนหาเช้ากินค่ำไม่ลำบาก ทักษิณ โชว์กึ๋นแก้โควิด ชี้ป้องกันดีกว่าควบคุม ยกดูไบตายหลายร้อย แต่ยังเปิดประเทศ ให้เศรษฐกิจเดินได้ เผยถ้าปิดคนหาเช้ากินค่ำลำบาก แนะต้องให้ความรู้ไม่ให้ตกใจกลัว วันที่ 1 มกราคม ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 รอบ 2 ในประเทศไทยว่า อย่าไปตกใจมาก จริงๆแล้วมันอยู่ในทัศนะการทำงานว่า อยากจะเป็นในลักษณะให้ควบคุมหรือป้องกัน ซึ่งต้องเข้าใจการควบคุมเชื้อโรคสั่งไม่ได้ เพราะเชื้อโรคไปได้ทุกที่ทุกเวลา แต่คนที่เชื้อโรคจะติดนั้น ถ้าให้ความรู้กับเขาดีๆ เขาจะไม่ตกใจ แต่จะเข้าใจและป้องกันตัวเองได้ตอนนี้ทั้งโลกตกใจ เพราะรอบแรกที่ระบาดนั้น ไวรัสมันมีหลายตัว แต่คงเหมือนไข้หวัดใหญ่เมื่อก่อนที่คล้ายๆไวรัสตัวนี้ เราไม่มีความรู้ เราก็เลยกลัวไปหมด จนมีวัคซีนเกิดขึ้น วิธีการรักษาง่ายขึ้น คนก็ไม่กลัว ฉะนั้นแล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่เราชินกับมัน แล้วร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันก็เลยหยุดกลัว ส่วนไวรัสโควิด-19 ที่เกิดขึ้นมาใหม่ ซึ่งมนุษย์ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน และเกิดได้ในหลายรูปแบบตอนนี้ร่างกายเรายังสู้ไม่ได้ ซึ่งผู้ที่จะเสียชีวิตจากโควิดนั้นมีอัตราต่ำมาก โดยอัตราการติดเชื้อทั้งโลก 81 ล้านคน ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมาก แต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประชากรไม่ถึง 2% ที่ติดเชื้อ และติดเชื้อแล้วเสียชีวิตนั้น จริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับวัณโรค หรือพวกเปราะบาง เช่นผู้ที่มีอายุเกิน 70 ปี มีโรคประจำตัว เช่นโรคอ้วน เบาหวาน หัวใจ ความดันสูงทักษิณกล่าวต่ออีกว่า ถ้าเราให้อำนาจในการคิดการตัดสินใจกับประชาชน โดยการให้ความรู้การป้องกันจะดีกว่าการควบคุม เช่นที่ดูไบมีการเสียชีวิตจากโควิด 600 กว่าคน ก็ถือว่าไม่มาก แต่เขาเปิดประเทศเลย เพราะทำมาหากินเรื่องท่องเที่ยว แล้วเปิดประเทศ โดยวิธีป้องกันคือใครเข้าประเทศก็ตรวจ CPR หาเชื้อเลย นั่นจึงเป็นระบบป้องกันมากกว่าระบบควบคุม ซึ่งการควบคุมมันมีราคาแพง ต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่ทำการควบคุมแพงกว่าการป้องกัน ซึ่งวิธีการป้องกันยังถือเป็นการเปิดเศรษฐกิจด้วย แต่วิธีการควบคุมเป็นการปิดเศรษฐกิจทั้งหมด นายทักษิณกล่าวต่ออีกว่า อยากเห็นประเทศไทยใช้ระบบป้องกันให้ความรู้กับประชาชนอย่างชัดเจน อย่าตกใจกลัว แล้วป้องกันการ์ดอย่าตกเท่านั้นเอง ผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางก็ให้อยู่บ้าน ก็จะเป็นการป้องกัน อีกทั้งเศรษฐกิจจะเปิด ประชาชนก็ไม่เครียด สามารถออกไปทำงานหากินได้ วันนี้ต้องหาความพอดีระหว่างความเป็นอยู่กับการป้องกันโรค ซึ่งจะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่รัฐบาลจะคิด บางทีรัฐบาลทำไปอาจมีเหตุผลของเขา ซึ่งตนก็ไม่อาจรู้ได้ ถ้าดูจากภายนอก อยากเห็นเศรษฐกิจดีกว่านี้ ฉะนั้นต้องให้เศรษฐกิจเปิด ตลาดมันเดินไปได้ ไม่เช่นนั้นคนหาเช้ากินค่ำจะอยู่ลำบาก ดังนั้นต้องมีความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการป้องกัน ไม่ใช่การควบคุมนั้นมันจะเอาไม่อยู่ เพราะเชื้อโรคมันไม่เชื่อง แล้วเราก็ต้องมาใช้กำลังคนใช้เงินจำนวนมาก หลังโควิดที่เราจะเห็นพฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนอย่างแรกก็คือ work from home ใช้คนงานน้อยลง เพราะราคาถูก 2 เรียนหนังสือที่บ้าน เช่นที่อเมริกา ทุกวันนี้เขาไม่ได้ถามหาใบปริญญาเวลาไปสมัครงาน แต่จะถามหาประสบการณ์ ฉะนั้นต่อไปใบปริญญาจะสำคัญน้อยลง ที่เราแข่งๆกันเอาใบปริญญามาปิดฝาห้องเยอะๆ แต่ถามว่าได้อะไรไหม ก็คงได้เป็นปริญญา หรือบางคนได้ความรู้ บางคนได้ตำราหนังสือ แต่บางคนได้ปริญญา ดังนั้นเขาส่งเสริมให้ทำจริง และเรียนรู้จากประสบการณ์ดีๆ และวิธีการเรียนก็จะเปลี่ยนไป อย่างที่ 3 Shop from Home นั้นก็จะมากขึ้น ต่อไปศูนย์การค้าใหญ่ๆก็จะเป็นที่เดินเล่น แต่ซื้อของออนไลน์แทน และช่วงต่อไปนั้นจะทำมาหากินยากขึ้น จะมีหลายประเทศเขาสร้างระบบป้องกันตัวเอง แล้วเห็นแก่ตัวมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด